ไปต่อกันที่ปาร์ตี้ hip hip กันบ้างค่ะกับ วันเดอร์ฟรุ๊ต นั่นเองก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเลื่อนกันมาตั้งแต่ปีเนี่ยจริงๆจะจัดงานปีนี้แต่ด้วยความเหมาะสมทุกอย่างก็เลยขอเลื่อนการจัดไปเป็นปีหน้าแต่ว่ายัง
อ๋อเหรอ ค่ะ
hip แล้วก็มีไลฟ์สไตล์เหมือนเดิมค่ะ
พี่เจเปลี่ยนไป
เขามีสไตล์อ่านี่แหละมณฑล
พี่เจของฉัน
จิรานะคะหนึ่งในผู้ก่อตั้งคนสำคัญของงาน วันเดอร์ฟรุ๊ต สองพันสิบเจ็ด เดินสายประชาสัมพันธ์ถึงโปรเจกต์สุดพิเศษว่าเตรียมกลับมาจัดงานอีกครั้งในวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ปีหน้านะคะโดยยังคงเปิดรับเหล่าวันเดอเรอร์ทุกกลุ่มค่ะงานจัดที่ The Field at สยามคันทรีคลับพัทยาเช่นเดิมนะคะปีนี้ค่ะก็เป็นปีที่สามและกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นก็ยังคงครบรสเช่นเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นศิลปินชั้นนำที่ตอบรับมาร่วมการแสดงสดเต็มรูปแบบเยอะเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มศิลปินเจ้าของยอดขายระดับแพลตตินัมอย่าง Rudimental หรือว่ากลุ่มศิลปินแนวฮิปฮอปเจ้าของรางวัล Merry Q Prize อย่าง Young Father แล้วก็อีกมากมายเลยทีเดียวนะคะนอกจากนั้นค่ะภายในงานก็ยังมีอีกหลากหลายโซนที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะแล้วก็ไลฟ์สไตล์ให้ผู้ที่ชอบชื่นชอบในด้านแบบนี้นะคะได้มาเจอเจอกันนำมาจัดแสดงกันอยู่ที่นี่เลยให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้ชมกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
อา
เราเป็นเทศกาลที่พยายามไม่มีอะไรซ้ำ ก็นอกจากเวทีที่มีอยู่ก็จริงๆมีหลายๆเวทีที่เราเข้ามาสร้างใหม่ทุกปี คนที่มาแสดงก็เปลี่ยนใหม่ตลอด คนที่เข้ามาพูดคุยก็เปลี่ยนใหม่ เวิร์กช็อปก็ใหม่ ก็ <laughs> จริงๆปีนี้เราสร้างเว็บไซต์ใหม่ด้วย ที่ มีข้อมูลค่อนข้างเยอะ สำหรับใครที่สนใจก็เข้าไปศึกษาได้ว่าปีนี้มีอะไรที่ใหม่บ้าง ใครสนใจส่วนไหนก็เข้าไปคลิกดูกันได้ฮะศิลปินที่เราได้ดึงเข้ามาเนี่ยไม่ได้เป็นศิลปินที่ทัวร์อยู่ในแถบนี้อยู่แล้วก็เป็นน่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เป็นโอกาสสำหรับคนที่อยากจะฟังเพลงที่แตกต่างกันบ้างเนี่ยก็ได้มาชมกันก็ปีนี้จริงๆเราได้ย้ายไปช่วงกุมภาก็ต้องรอดูว่า คนที่เดินทางมาเนี่ยจะเยอะเท่าปีสองปีที่ผ่านมาหรือเปล่าหวังว่าคนได้มาดูกันแล้วก็ได้มามาชม
จัดที่พัทยานะคะก็ไม่ไกลจากกรุงเทพสักเท่าไหร่ค่ะใครที่ชื่นชอบงานดนตรีและศิลปะสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อบัตรการเดินทางแล้วก็การจองห้องพักได้ที่เว็บไซต์ของ วันเดอร์ฟรุ๊ต นั่นเองนะคะคืองานนี้บอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบศิลปะเนี่ยคุ้มแน่นอนเพราะว่าไม่ได้มีแค่แนวดนตรีมีงานศิลปะในรูปแบบต่างๆเนี่ยมาจัดให้ดูกันด้วยนะคะใครที่ชื่นชอบแบบแสงสีแบบแนวไฟต่างๆเนี่ยไปดูได้เลยอาร์ตแน่นอนงานนี้ค่ะ
อ๋อ ใช่แล้วค่ะ ปีหน้านะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆ อีกมากมายให้ได้ติดตามกัน
กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป
และคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป